อ่ะวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆกับเจ้า Yamaha gt นะครับ ให้ดูเลขไปก่อนนะ ตัวนี้รถคันนี้มาด้วยอาการไฟไม่ชาร์จนะครับ อันนี้ผมจะ เช็ค ง่ายๆ มันก็ไม่ง่ายหรอกมันก็ตามคู่มือเลยนะครับ มันจะต้องเช็คอยู่สองส่วนหนึ่งคือ วัดไฟตอนสตาร์ทนะเร่งไว้ประมาณ ห้าพัน รอบนะครับ ไฟ ต้องขึ้นอยู่ประมาณ สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่ทีนี้ จริงๆไม่เร่งอ่ะมันก็ต้องอยู่ที่ สิบสอง กว่า สิบสาม อยู่แล้วนะครับสำหรับ รถจักรยานยนต์ทั่วไป ยิ่งเป็นระบบหัวฉีดนี่ยิ่งดูง่ายเลยนะครับ ปรากฏว่ารถคันนี้ ชาร์จได้เต็มที่อยู่ที่ สิบจุดเก้าแปด โวลต์นะครับ ผมก็เลยต้องมาไล่เช็คดูนะครับ เพราะว่าแผ่นชาร์จเนี่ยมันเป็นอะไรที่ วัดดูยากนะครับ นะถอดจากปลั๊ก นะครับถอดจากกัน ตัวนี้จะเป็นมาจากมัดไฟนะครับเราจะวัดที่ มัดไฟโดยตรง นี่นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ค่าปกติ <coughs> ของเขา จะอยู่ประมาณ ศูนย์ จุด ห้า ถึง ศูนย์จุดแปด โอห์มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าปกตินะครับ ก็ มัดไฟยังไม่ขาดนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่ง ก็วัดเป็นค่าความต่อเนื่องก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิด อ่ะถ้ามีเสียงนี้ก็คือขดลวดไม่ขาดนะครับ ค่าโอห์มได้ก็ ไปฟันธงได้เลย ที่ แผ่นชาร์จนะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างรื้อยากถอดยากนะ ก็คือ <laughs> มันอยู่ตรงนี้ ใต้แผง ชุดกุญแจนะครับอันนี้แบตเตอรี่ใหม่นะครับลูกค้าเปลี่ยน ก็ รุ่นนี้จะเป็นสีปลั๊กนะครับ ดูดีๆมันคล้ายกันเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องไปคุยกับลูกค้านะครับ ตัวนี้ของแท้อยู่ ประมาณแปดร้อยนะครับอันหนึ่ง ของเทียมก็มีตั้งแต่หลักร้อยกว่าบาท เกรดดีขึ้นหน่อยก็ประมาณ สามสี่ร้อย นะครับ ก็ แล้วแต่ เลือกใช้เอา รถยามาฮ่าเราก็จะพบปัญหาเรื่องของ ระบบ ไฟชาร์จได้บ่อยๆเอามาดู เลขไมล์คันนี้นะ รถคันนี้เพิ่ง สองหมื่น โล ไม่ได้ขี่ทางไกล นะครับ ไม่ได้ขี่ทางไกลขี่อยู่ตามบ้านเนี่ย ก็คือ วันหยุดกับเลิกงานถึงได้ขี่ไปตะลงตลาดแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวคอยดู อี พี ต่อไป อี พี ที่สองนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าเปลี่ยนแผ่นชาร์จ จะเป็นยังไงนะครับ